สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็พบกันกับ EP 2 นะคะโดย EP 2 นี้ก็ยังคงอยู่ในเมืองฟุกุโอกะนะคะสำหรับการเที่ยวเองวันนี้นะคะกิฟใช้การเดินทางหลักๆนะคะอยู่ 2 วิธีด้วยวิธีการเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินนะคะแล้วก็การเดินเป็นหลักโดยสถานที่หลักๆที่กิฟไปนั้นก็คือสวนโอโฮรินะคะที่จะมีหน้าตาคล้ายสวนบ้านเราพอสมควรแล้วก็กินราเมงนะคะแบบคนพื้นเมืองกินซูชิสถานที่ช้อปปิ้งที่คาแนลซิตี้กินขนมที่เมืองไทยก็มีขายค่ะที่สำคัญพักโรงแรมแคปซูลในญี่ปุ่นด้วยนะคะอยากรู้ว่าเป็นยังไงนั้นไปรับชมคลิปกันได้เลยนะคะ ไปดิ
เราจะไป city bus ตรงนั้นนะคะ น่าจะรอตรงนี้แน่ๆบัส เราจะขึ้นบัสคันนี้ไปแล้วนะคะ ไป subway
대단히 감사합니다. 국내선 터미널행 버스입니다.
เราเดินตามคนไปนะคะ เรายังไม่รู้มันอยู่ที่ไหน น่าจะใช่ตรงนี้แหละ Subway Airport โอเคเจอแล้ว
The next station is Higashi Hie. Station number K12.
งงมาก เดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินก่อน จองตั๋วรถไฟไว้แล้วเรียบร้อย หาอะไรกินก่อนนะ ตอนนี้เข้ามาในห้างเขานะคะ มาหาข้าวกินแต่ยังไม่เจอร้านข้าวอยากกินพวกราเมง ตอนนี้เข้ามาที่ร้าน ซูชินะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันว่าสั่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันก่อนนะคะปลาดิบ เป็น ตอนนี้เดินจะไปโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นทางเดิน โอ้โห หนาว เฮ้ยเราหาที่พักเจอแล้ว ตอนนี้มาถึงแล้วนะถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวลองมาฝากกระเป๋ากับเขาก่อน งง จะฝากกระเป๋าที่ไหนได้บ้าง ตอนนี้กิฟมาที่ Subway Tenjin นะคะ จะพาไปดูร้านนะคะ ที่เขาจะขายของ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีร้านอะไรบ้าง มีร้านอะไรเลย อ๋อ พอมีอยู่บ้าง ไม่รู้มีเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ไปมารุ ตอนนี้เรามาที่ Canal City นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของที่นี่เลย
มันไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวลองไปดูใต้ดินแล้วกันเป็นยังไง เป็นร้านอาหาร ไปแล้ว ไม่มีอะไรเลยจ้า Canal City จ้า
มาร้านลอสันนะคะ ก็แถวๆสวนโอโฮริพาร์ค มีอะไรขายบ้าง เท้า คล้ายร้านโมจิเนาะ เป็นอาหารแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็มาดูข้าว นี่ข้าวนี้ อุ้ย ข้าวแกงกะหรี่ราคา 645 เยน
275 อันนี้เป็นพวกเบเกอรี่นะคะ โอ้น่ากินจังสตรอเบอรี่ปะ อะไรไม่รู้ เป็นพวกช็อกโกแลตคล้ายๆเซเว่นนะคะ
ตอนนี้กิฟจะเดินไปที่สวนโอโฮริพาร์ค แต่ระหว่างทางก็เจอร้านลอสันแล้วก็ร้าน ELLE เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูตรงนี้ด้านหลัง มันคือร้านอะไรเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะคะ แต่คือไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่ เพราะว่า กลัวเขาจะว่าเอา เดี๋ยวจะลองแอบถ่ายดู สตรอเบอรี่ด้วย น่ากินอ่ะ มันเป็นน้ำสตรอเบอรี่ เป็นสตรอเบอรี่ หลากหลายมาก 480 เยน 298 บาท น่ากิน 980 เยน ประมาณ 200 กว่าบาทเนาะแพง โอ้ลูกใหญ่มาก โอ้ ก็ที่นี่ก็จะเป็นร้านแบบคล้ายๆท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรา ก็จะขายทั้งผักผลไม้ แล้วก็อาหารทุกอย่างที่เป็นเครื่องเคียง ก็เป็นเนื้อสัตว์ หมูต่างๆ ตอนนี้ก็เดินออกมาจากร้านแล้วนะคะ สองข้างทางเนี้ยดีมากเลย จะเหมือนมีเป็นร้านสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่แบบนี้ อันนี้เหรอสวนโอฮอริเดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็นเด็กๆกลับบ้าน ถ่ายน้องเบสดู อันนี้เป็นสวนสาธารณะ ที่ญี่ปุ่น เฮ้ย ไม่มีใครเลย ทำไมตรงนี้ไม่มีใครเลย เงียบมากเนี่ยดูดิ สวนโอโฮริหรือว่าเรามาผิด จะมีเด็กๆตามมาอยู่ด้านหลัง คนเงียบมากเงียบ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  โอ้สวนมีด้วยหรอมันสวนกรุงเทพเลย สวนกรุงเทพ ไม่ต้องมาญี่ปุ่นนะมากรุงเทพก็ได้ มีปั่นเป็ดมีคนส่วนใหญ่จะเป็นคนสูงอายุมาเดิน แต่คือเหมือนกรุงเทพนะแต่แค่เป็นอากาศหนาว เดี๋ยวว่าจะหานั่งตรงนี้สักหน่อยแล้วก็กลับที่พักแล้ว สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็มานั่งอยู่ในสวนโอโฮรินะคะที่จังหวัดฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะคะ แดดนะคะแดดครั้งแรกๆเลยนะคะ ก็คืออากาศหนาวประมาณ11องศาแต่ว่าแดด โอ้มีแดดด้วยอ่ะ ก็เลยนั่งได้นะตรงนี้ ใครที่อยากมาพักผ่อนก็มานั่งตรงนี้ได้โอ้ตอนนี้สภาพร่างกายคือแบบ เจ็ตแลก นี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้เอ้ยดีนะ นี่จะมีปั่นเป็ดด้วยนะเดี๋ยวจะหันกล้องไปให้ดู นี่เห็นไหมเขาจะปั่น เป็ดแบบนี้จ้า เราก็สงสัยว่าอากาศหนาวแล้วเขาจะปั่นเป็ดได้ยังไงเนาะ ต้องมาเป็นคู่นะจ๊ะแบบนี้นะ โอเค หลังจากที่เดินมาแบบหลายร้อยกิโล มาเป็นเกือบ10 โลได้นะคะ จะไปกินราเมนนะคะ ที่แวะซื้อสตรอเบอรี่มาเนี่ย หวานมากจ้าแกหวานมากอุ๊ยเจอโรงเรียนอนุบาลด้วย เฮ้ย มันดีมากเลยอะกินเกือบทั่วเมืองแล้วเนี่ย สำรวจนะจ๊ะ
โอเค และตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่อยู่ในห้องพักนะคะ ส่วนห้องพักที่นี่นะคะจะเป็นห้องพักแบบแคปซูลนะคะ เป็นแคปซูลนะคะ แต่ว่าจะมีลักษณะเป็น cabin คล้ายๆกับ First Class บนเครื่องบินนะคะ คือก็จะเป็น ห้องห้องแบ่งๆกัน แต่ว่าเพดานเนี่ย ก็ยัง ไม่ได้ปิดสนิทนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะคะ
Shower and the door นี่ นมนี่เขามีให้ทุกอย่างเลยอ่ะมีอันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ จะเป็นแบบ อ๋อ ต้องกดที่นี่ โอ้ย เอาใหม่ไม่ได้ละ ต้องกดตรงนี้ ก็จะออกมา กดให้ดูไปคืนเขา จะเอาไว้สำหรับบ้วนปาก เดี๋ยวก่อน โอเค แล้วก็ อันนี้นะ โอเค แล้วเขาก็จะมีตรงนี้ให้สีฟัน ใส่ไว้ Cotton set โอเคทิ้งละ All in one gel อารมณ์เหมือนกับเป็นแชมพู นะ น่าจะเป็นเซตอาบน้ำเลยอันนี้เป็นเซตอาบน้ำแล้วก็มีไดร์
โอเค อันนี้เป็นยาสีฟันนะคะ หนึ่งเนาะ เออกลิ่นหอมอยู่นะ นี่ก็เป็นอย่างนี้ บีบเข้าไปอย่างนี้ บีบให้เยอะๆเลยเพราะว่า น่าจะใช้แล้วทิ้ง ไว้สำหรับล้างหน้านะคะ ไม่รู้เหมือนกันกิ๊บไม่ได้พกอะไรมาเลย เอาของเขาแล้วกัน เฮ้ยจ้า
Slipper Security Shower Room โอเค เดี๋ยวกิ๊บจะมารีวิวถ่ายทำค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเราเดินคนเดียว แล้วเราถือกล้อง แล้ว คนรอบข้างเรานับร้อยคนน่ะ ไม่มีใครถือกล้องเลย เราคนเดียว ซึ่งมันค่อนข้างลำบากมากๆ อันนี้เป็นเสื้อจากทางโรงแรม เป็นทางเข้า มาห้องอยู่ตรงนี้เลย ในส่วนของสวิตช์ไฟ กดตรงนี้ก็คือจะปิด แล้วสวิตช์ตรงนี้ สามารถ ปรับระดับความเข้มของแสงได้ ถ้าอย่างนี้ก็คือมืด ถ้าอย่างนี้ก็คือสว่าง Mobile phone กับ Your Food โอเค อันนี้เป็นในส่วนของเตียงนอน มันก็จะมีสวิตช์ไฟเหมือนกันเลย ถ้าแบบปิดตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะปิด ถ้าเปิดตรงนี้มันก็จะเปิด หมอน ค่อนข้างโอเคนะ เป็นหมอนแบบแข็งๆอะหมอนอะไรอะเหมือนหมอนข้างเลย ดูทีวี แล้วเขาก็มีหูฟังแบบเป็นฮีเตอร์ จะเป็นไฟ เตียงก็คือเตียง3 ฟุตทั่วไปเลย เป็นม่านเอาไว้ อาจจะแบบ ไม่รู้ อาจจะต้องการความเป็นส่วนตัว เป็นโรงแรมแคปซูลที่มีโซนข้างนอกให้เราด้วย
อันนี้เป็นพื้นที่ที่แบบให้เรานั่งอะแบบว่าให้เรานั่งแบบ อ่านหนังสือหรือว่า อะไรก็ได้อะแบบเออตรงนี้จ้าแล้วก็ นี่ตรงนี้สำหรับใส่ของมีค่าก็ใส่ไปค่ะพวกพาสปอร์ตพวกกระเป๋าตังค์ใส่ในนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นพื้นที่แบบ ค่อนข้างกว้างเลยนะเนี่ยกว้างมากประมาณ 1 เมตรนะพื้นที่กว้างประมาณ1 เมตร เนาะ โอเค แล้วก็โอเคอันนี้เป็นความสูงแบบนี้ อันนี้เพดานเขาจะไม่มีอะไรปิดเป็นเพดานแบบนี้เลย แล้วก็นี่เป็นที่แขวนเสื้อให้มาสองแขวนหรือก็ไปแขวนผ้าเช็ดตัวกับแขวนเสื้อกันหนาวแล้วก็จะเป็นบริเวณ ที่ตั้งของต่างๆเขาก็จะมีแบบนี้มาให้เราตอนเช็คอินก็จะใส่พวก อุปกรณ์พวก slipper พวกผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยอยู่ในนี้ทั้งหมด ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ทิชชู่ มีอะไร เป็น air freshener เหรอโอเคขอเพิ่มอีกนิดนะก็คือกิ๊บคิดว่าที่เขามีพื้นที่ตรงนี้อาจจะไว้สำหรับกางกระเป๋าเดินทางนะคะก็เป็นไซส์แบบเล็กๆก็กางได้ประมาณนี้แต่ถ้าคนไซส์ใหญ่ก็อาจจะแบบเป็นแนวขวางก็ได้เป็นแนวนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็มีถังขยะให้หนึ่งอัน ประมาณนี้